นับเป็นบุญอย่างยิ่งของพวกเรา ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แม้ไม่มีโอกาสพบองค์พระศาสดา แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมและวินัยที่ทรงบัญญัติไว้ คือศาสดาในการล่วงไปแห่งพระพุทธองค์ การศึกษาธรรมวินัยที่ทรงบัญญัติไว้ จึงเท่ากับการได้พบองค์พระศาสดา อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้น จะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา อานนท์ พวกเธอทั้งหลาย จงมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ อย่าเอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย